Yo what's up กลับมา อีกแล้วกับเกมแนว Simulator วันนี้เป็นเกมMusic Store Simulator Prologue ถ้าอ่านไม่ผิดนะ มา New Game กันเลย เรา ชื่อร้านอะชื่อร้านอะไรดี พิมพ์ภาษาไทยได้ ชื่อร้านอะไรดี ร้านอะไรดีว่า ร้านยำแล้วกันยำ เกี่ยวอะไรกับยำไม่รู้ แล้วโลโก้ Music ใจ เฮ้ยโลโก้แดง มีสถานที่เหรอ มีไทยไหม ไม่มี มีไต้หวัน US เฮ้ย Japan ไหน Japan อ่ะเลือกเมือง เราจะเปิดร้านกีตาร์ที่ไหนดี โอซาก้าดีไหม เปิดร้านที่โอซาก้า มาแล้วมาแล้ว นี่คือร้านของเรา โอ้ย มีโลโก้เราด้วย เฮ้ย มีชื่อด้วยยำ ร้านยำ ยำอะไร ยำกีตาร์ นี่อะไร เปิดห้องเก็บของ มีสีตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ นี่มันห้องเก็บอุปกรณ์ มีเก็บคอ คอ คอ มีแต่คอ <laughs> มีแต่ทรงนี้เหรอ <laughs> เกมยังไม่เสร็จแล้วเนาะ <laughs> ก็เลยมีแต่ทรงนี้ <laughs> ขายทรงเดียวก็ได้ <laughs> ไป ขึ้นชั้นบนกัน สำรวจก่อน มีห้องดนตรี ห้องนี้ กีตาร์ตู้แอมเอ้ยไม่มีกีตาร์มีเก้าอี้กับตู้แอม เปิด มีตู้ขายขนมน้ำ มีห้องอะไร ห้องเก็บของ ขยะ คอมแน่นอน ต้องใช้ มันมีสอนก่อนว่าอะไรใช้ยังไง ได้ อีเมล หนึ่งฉบับ เจแกอยากได้อะไรอะออเดอร์ เรามีกีตาร์อยู่แบบเดียว อ๋อ เราไม่มีอันนี้นี่ว่า แจ็ค input มันก็คือตัวเสียบใส่แจ็คเข้ากีตาร์สำหรับคนชอบกีตาร์น่าจะรู้ มารับงานกัน เราต้องสั่งของเพราะเมื่อกี้ของไม่มีหนึ่งอย่าง เราแอบเล่นมาแล้วแหละที่จริง ไหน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 ของที่ไม่มี นี่ไงเราไม่มี สั่งเลย buy order เห็นเวลาไหม ส่งแบบ fast อีก2ชั่วโมงถึง ดูเวลาได้จากซ้าย เอ้ย ขวาล่างของจอ ตอนนี้ 8:22 2 ชั่วโมงก็ 9:22 ของจะมาส่ง มา เรามาเริ่มกันดีกว่า เฮ้ย นี่ไงงานมาละ ปิด เรารู้แล้วทำยังไง คลิกขวา ย้าย อ่ะ เอาไปที่โต๊ะ remove โอเค ปิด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  นี่คือแผงประกอบกีตาร์ของเรา มันก็เหมือนพิมพ์เขียวแล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้อะ โอเค เริ่ม กดค้าง โอเคปิดไป เมนูสอน กดเลือกกีตาร์ เอา body ไหมอะไรดี นี่มันมีออเดอร์อยู่ขวามือนะเราก็เลือกให้มันเข้ากัน นี่ไงได้ไม้มาแล้วใช้ไม้ตัวนี้ แล้วก็อะไรต่อ สีแดงนะ หรือใครขี้เกียจหา เรามีวิธีช่วยท่านแค่กดตรงนี้ <laughs> เรียบร้อย เอ้ยสีดำแล้วก็เป็นลายไม้อยู่ตรงกลางนี่คือ request ของลูกค้านะเนี่ยลูกค้าอยากได้อย่างนี้ใช้อันนี้แหละ โอเคต่อไปใส่คอ ใส่คอใส่คอ คอไม้อะไร ไอเราก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกีตาร์ซะด้วยนี่ <laughs> กดตามออเดอร์ลูกค้าไป ลูกค้าสั่งมาอย่างนี้ โอเคใส่คอกับ body แล้ว คอเขาเรียก neck neck กับ body ต่อไปทำอะไรต่ออ๋อ ทาสีเข้าใจเข้าใจนี่ body เลเวล1แล้วก็ถูลงไปถูลงไปถูลงไป มันมีเปอร์เซ็นต์บอกนะถูเข้าไปถูเข้าไป ตรงไหนที่ เราไม่สามารถทาได้มันก็จะไม่ติดนะกด R เพื่อพลิกมาด้านหลัง แล้วก็ทา เล่นเกมนี้เสร็จไปเปิดร้านกีตาร์เลยดีไหม จะมีลูกค้าไหมเนี่ย ทาสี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  นี่ใครที่เอาลูกสั่งกีตาร์กับผมเดี๋ยวผมจะทาสีให้อย่างนี้เลย หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ชีวิตจริงใครจะมานั่งทาสีกีตาร์อย่างนี้วะก็ใช้เครื่องพ่นกันทั้งนั้นแหละพลิกกลับ ต่อไป พลิกสี แล้วก็นี่ทาลงไป โชว์หน้าไม้ที่มีอยู่นี่หน่อยเฮ้ยเต็ม 100% แล้วไปก็ neck เลือกสี โอเค ทาเข้าไป ทาข้างๆทาให้เรียบร้อยพลิก ทาต่อทาถูทาถู อ้าวเสียงทาหาย ทั้งร้านนะขายกีตาร์อยู่ทรงเดียวนี่แหละ อ่ะครบแล้วพลิก แล้วก็ต่อไป เน็กทาหัวมัน ทาหัวเป็นสีดำ โอเคครบ 100% แล้ว เอากลับไปวางที่ชั้นแล้วเอากลับไปวางทำไมอ่ะอ๋อนั่งรอเวลา มันมีเวลาบอกอยู่นะเหลืออีก1 นาที 50เอ้ยชั่วโมง50รอสีแห้งเรากดอันไหนดีอันนี้แล้วกัน1 ชั่วโมง อ่ะสีแห้งยัง ย้ายได้ไหมย้ายไม่ได้สียังไม่แห้ง เหลือ47 นาทีโอเค งั้นรออีกรอบครบเวลา1 ชั่วโมง มา ได้เวลาละย้ายโต๊ะเดิมเลย มาแล้ว โอเค ต่อไปก็ neck plate เรามีเอาสีอะไรลูกค้า สีบรอนซ์เหรอ สตีล อ๋อโอเคต้องขันน็อตด้วย อันเรียบร้อย ต่อไปอะไรต่อ พลิก ใส่อะไรดี อ๋อต้องใส่ อะไร fingerboard โอเครับสั่ง อันนี้แหละ แล้วก็กาว เราต้องหาไม้ที่มันถูก ทากาว โอเค ไม้ถูกก็มีดาวอะเนาะ เสร็จแล้ว เรียบร้อยส่งงาน แปะ ไม้หนีบ เราต้องมีไม้หนีบ กดตรงนี้แล้วก็ กดค้าง เลือกไม้หนีบวันนี้ โอเคกดลง เหมือนกันแหละไม้หนีบอันไหนอะ บีบแรงได้ประมาณนั้นแหละอยู่ที่มือเราอะ ก็อันสุดท้าย โอเค กดลง เรียบร้อยเสร็จอ๋อใส่นัทใส่นัท ขวามือใส่นัทใส่นัทใส่นัท เอานัทอันนี้ ใส่เข้าไปแล้วทำอะไรต่อทีนี้ รอกาวแห้งครับ ทำอะไรต่อรอกาวแห้งยังไงล่ะ ใช้เวลาเท่าไหร่มารอกาวแห้ง1 ชั่วโมง 7 นาทีโอเค เข้าใจละเข้าใจละ รอกาวแห้ง1 ชั่วโมง 7 นาทีเพราะฉะนั้นโซฟาครับ1 ชั่วโมงไป7 นาทีเกมนี้แป๊บเดียว ไม่นาน โอเคตอนนี้ 35 ละ บ่ายโมง 35ก็ประมาณบ่ายโมง 42เราจะมาทำกันต่อไม่เขียน1 ชั่วโมง 7 นาทีเหมือนเดิมเลย ย้ายไว้ที่ชั้นนะ มันเหลือ1 ชั่วโมง 6 นาทีต้องเอาไปวางที่ชั้นด้วยวางที่ตรงนี้แล้วก็วับไม่ได้ ต้องวางที่ชั้นโอเคโอเคโอเค2 ชั่วโมงเลย นี่เราวับไปเป็นชั่วโมงเนี่ยแสดงว่าไอตัว ไอ input jack ตัวนั้นมาแล้ว jack input โอเค กาวแห้งแล้วใช่ไหม ต้องเอามาวางตรงนี้ โถ กลับมาที่โต๊ะ โอเค กาวแห้งแล้วต่อไปก็ เอาออกครับ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา โอเค เรียบร้อย ต่อไปเราเริ่มจากอะไรก่อนดี เราเริ่มจาก โอ้โห ใส่ fret ใส่ fret โอเค ใส่ fret ถ้าในชีวิตจริงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ การใส่ fret มันต้องเซาะร่องก่อน นี่เซาะร่องบน fretboard แล้วก็เอา fret มาตั้ง แล้วก็ค่อยๆเอาค้อนตอกมันลงไป แล้วก็ต้อง level fret ให้มันเท่ากัน ตั้งคอกีตาร์อะไรด้วย แต่นี่เราใส่ fret ง่ายมากเลย แค่คลิกเดียวต่อหนึ่งอัน โอเค ต่อไปใส่ลูกบิด เรียกลูกบิด สีอะไรลูกค้าสีอะไรอะสีถูกต้อง แต่ของผิด <laughs> เอาอันนี้ได้ใส่ ขัน ขัน เอกเอกเอกเร็ว ขัน ใส่ไม่เหมือนกันได้ไหมอะไม่ได้ ต้องเหมือนกัน ออเดอร์ลูกค้าเนาะอุ้ยกีตาร์มีโลโก้เราด้วยอะโลโก้หัวใจ เป็นแบรนด์ของเรา เขาเรียกแบรนด์ in-house ก็คือนั่งทำกันหลังบ้าน ใส่เข้าไป เสร็จ ต่อไปใส่อะไรต่อ เขาใส่แบบไหนอะไม่ใช่ มันก็เขียนอยู่ขวามือนี่หว่าทำไมไม่อ่าน กดหนึ่งที กดหนึ่งทีเพื่อใส่ แล้วใส่อะไรต่อ อ๋อ ปิกอัพมาแล้ว ปิกอัพที่ไม่ใช่กระบะ อยากได้ปิกอัพตัวไหน มีอยู่ตัวเดียวทางร้านอะสีอะไร โอเค สีถูกต้อง yellow โอเค ขอบ yellow เนี่ย yellow yellow นี่ไง yellow ถูกต้อง ใส่ เฮ้ย มันก็ออกสีทองอะเนาะ yellow มันอะโอเค ตัวต่อไป ปิกอัพ ใช้ตัวเดียวกัน ทั้งร้านมีตัวเดียว เอาไป <laughs> ทั้งร้านมีอยู่อันเดียว มีอยู่แค่ยี่ห้อเดียว เอาไปเลย body ทั้งร้านก็มีอยู่ body แบบเดียวด้วย <laughs> โอเค ต่อไป yellow จัดไป ใส่ เอาไว้กันรอย กันรอยเวลากำลังตี rhythm มันๆ สีมันเจ็บมากนะ สีดำตัดเหลือง เหลืองทอง สีดำทองสวยนะกีตาร์สีดำแล้วก็ตัดกับอะไรสีทองอ่ะสวย และเราก็ซื้อมาเก็บไว้สักตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้โอเคต่อไปใส่พวกวงจรใส่ต้องขันน็อตไหมขัน โอเค ลูกบิดเอาแบบไหนลูกบิดลูกบิดสีดำ ไม่เอาลูกบิดโปร่งแสงวะมันเท่ไง ใส่ไป อันนี้คืออะไรอ๋อสวิตช์ตัวนี้ฐานสวิตช์ สีอะไร สีเหลือง yellow แปะลงไปแล้วก็ใส่สวิตช์ มีอันเดียวเอาสีอะไรหัวเหลือง yellow เหมือนเดิม ขัน นี่จะกินพุทธ ของมาแล้วนี่หนึ่งอันทวน สั่งซื้ออันเดียวด้วย โอเค ต่อไป สีอะไร สีนี้แหละ ใส่ลงไปโอเคใส่ลงไป ใส่ ไม่เคยเล่นกีตาร์ทรงนี้อ่ะ ทรงธรรมดาก็เล่นไม่เป็นอยู่แล้วแต่ว่า โอเคเอาตัวนี้สี นี้ถูกต้อง ใส่ ใส่ ตัวนี้ ต้องใส่ ต่อไปใส่สาย มีตัวนี้ตัวตั้งเอาไว้ตั้งเขาเรียกอะไรอะเรียกไม่ถูกแล้วไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกีตาร์ <laughs> เอาไว้ตั้งสายอ่ะเพราะว่าเราตั้ง อธิบายง่ายเวลาเราตั้งสายตรงแล้วอะ ตั้งสายตรงทุกคีย์แล้วอะแต่ว่ามันจะมีเฟส12ใช่ไหม ถ้าคีย์ เราถ้าเหลื่อมไปหน้าเหลื่อมถอยหลังอะไรอย่างเงี้ย สายตรงนะดีดสายเปล่าเสียงตรงนะแต่เวลามันดีดเฟส12มันจะเหลื่อม ถ้าเหลื่อมเราก็จะมาแก้ที่ตัวนี้ ใส่สาย ก็เริ่มใส่สาย3ก่อน ถ้าจำไม่ผิดอะนะ แต่ไม่ในเกมเราใส่สาย6เลย แล้วก็ลากสายมา เข้าลูกบิดเรียบร้อย1เส้น เส้นต่อไป เรียบร้อยใส่สายเสร็จแล้ว กด F ดูโอเคยังใส่ไม่ครบ อ๋อ ต้องพลิกต้องพลิกต้องพลิก นี่ไง มาที่ body มาใส่ตัวยึดสายสะพายกัน แล้วก็ขันให้เรียบร้อย เดี๋ยวไม่มีสายสะพาย เขาหาว่ากีตาร์นั่งเล่น ใส่ ขันน็อต ดีนะเราไม่ต้องทำสายไฟเองไม่ต้องไปบัดกรีอะไรเองนะเกมนี้ แต่ต้องทำเองขนาดนั้นแล้วยุ่งเลยเนี่ยปิดฝา เอาสีอะไร yellow เหมือนเดิม yellow มันแสบเหลือเกิน เรียบร้อย โอเคครบทุกอย่างนะ ต่อไปก็ ตั้งสายตั้งสายคลิกซ้ายคลิกขวา ไม่ใช่ตั้งสายดิตั้งคอพูดผิด เรียบร้อยคอตรงแล้วก็ปิด ตั้งคอแล้วก็ต้องปิด เอาสีอะไรลูก สีเหลืองเหมือนเดิมเป็นอะไรกับสีเหลือง ไอ้พวกเกิดวันจันทร์ใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อยเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วนะเป็นกีตาร์ที่สมบูรณ์แบบ use room โอเค หยิบ แล้วก็โอเคไปห้องซ้อมไปห้องทดลอง เดินมาห้องนี้เปิด นี่ดู นี่กีตาร์สวยนะเนี่ย โอเค ตั้งสายครับ โอเคโอเคไม่ต้องดูลูกบิดเอาก็ได้ โอเค QE ดีด นี่เอาไปคลิกถูกแล้ว ต่อไป ตั้งให้สูงขึ้น นิดหนึ่งโอเค ถ้าในชีวิตจริงเวลาตั้งสายอะ ตั้งตรงแล้วก็ต้องย้อนกลับมาตั้งใหม่อะ เพราะว่ามันจะดึงคอมันต้องตั้งใหม่ทุกอย่างเลย ตั้งสายตั้งคออะไรมันต้องเป๊ะ ลดลงมาหน่อย ได้เห็นไหมเสร็จแล้ว ที่จริงพอเราตั้งอย่างนี้เสร็จนะเราต้องวนตั้งใหม่ จนกว่าจะตรงเท่ากันทุกสาย แล้วก็ต้องดูคอด้วยว่ามันโค้งงอหรือเปล่าถ้าไม่งั้นก็ต้องขัดคอใหม่ เท่าที่จำได้นะเสร็จแล้ว ทำอะไรต่อได้บ้างอะ สวยอยู่นะ โอเค confirm เรียบร้อย เสร็จกีตาร์ไปหนึ่งตัว เป็นไง มีออเดอร์ใหม่มาอีกไหมเนี่ย อ๋อมี มันก็มีออเดอร์มานั่นแหละแต่ว่า กีตาร์ก็ ทรงเดิมทำเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนสีเปลี่ยน โน่นนี่นั่นแล้วก็ต้องสั่งไอตัวเสียบแจ็คมาเพิ่มไว้ด้วย แต่นั่นแหละเหมือนเดิมเลย คือก็กีตาร์ทรงเดียวอ่ะทั้งร้านมีอยู่ทรงเดียวอ่ะจะเอาอะไรอ่ะ <laughs> ก็ขายอยู่ทรงเดียวอ่ะ นั่นแหละ โอเค ใครที่ชอบคลิป ทำกีตาร์ทางร้านยังมีอยู่ทรงเดียว โอเค ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยสำหรับร้านยำ นี่ยำร้านยำร้านยำที่ทำกีต้าร์ร้านยำกีต้าร์ โอเค ไปละไว้เจอกันคลิปหน้า บายจ้า